สวัสดีครับ FC ที่น่ารักทุกท่านนะครับ วันนี้ตี๋ปุญญ์สตอรี่อยู่ที่วัดโลกโมฬีจังหวัดเชียงใหม่นะครับ วัดนี้สวยงามนะครับ เป็นวัดเก่าแก่อีกวัดหนึ่งนะครับ มองเห็นพระธาตุด้านหลังก็สวยมากนะครับดูทรงของ มาถึงแล้วเราก็มาไหว้พระนะครับ ไหว้พระด้านในวิหารหลวงนะครับผม ก็ทั้งพระขอพรนะครับ ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ขอให้ชีวิตเราดีๆนะครับ แล้วก็ดูนี่เป็นพระประธานในวิหารหลวงของวัดโลกโมฬีนะครับ ข้างในสวยงามนะครับ วัดนี้บูรณะใหม่นะครับ ผมจะดูอะไรก็จะทันสมัยแล้วก็สวยงามนะครับ เนี่ยดูกำแพงวัดกำแพงของวิหารนะครับ ก็จะเป็นลายฉลุไม้นะครับ แล้วก็เป็นระแนงที่ขัดเกลาอย่างสวยงามนะครับ เป็นการน่าจะเป็นของรุ่นใหม่นะครับ เป็นการทำด้วยเครื่องจักรเครื่องกลไม่เหมือนสมัยเก่าเท่าไหร่นะครับ แต่ก็รูปทรงอะไรก็จะทำแบบโบราณโบราณนิดนึงนะครับ เพราะว่าเป็นวัดที่อายุเก่าแก่ถึง 500 กว่าปีนะครับ วัดนี้ ข้างบนฝ้าด้านบนก็สวยนะครับ ก็ตกแต่งสวยงามมาก เมื่อกี้ผมเข้ามาทางด้านข้างนะครับ ว่าด้านหน้าเนี่ยนะครับ เห็นพระเณรกำลังช่วยกันทำตกแต่งซุ้มประตูป่าครับโน่นนะครับ พระเณรก็ขึ้นข้างบนเลยนะครับ ที่นี่เขาทำงานกันเองนะครับ ผมพระเณรก็ต้องช่วยกันทำนะครับ ไม่ได้จ้างออแกไนซ์หรือให้คนอื่นมาทำให้นะครับ พระเณรก็ระมัดระวังนะครับว่าเนี่ยนะครับ บางคนบางเณรบางรูปนะครับ ช่วยกันคนละไม้คนละมือนะครับ เก็บไม้เก็บขยะเก็บหญ้านะครับ เสร็จแล้วเราก็จะมาตีระฆังนะครับ เพื่อให้ชื่อเสียงโด่งดังนะครับ ตามความเชื่ออย่างนั้นเนาะก็เป็นระฆังค่อนข้างจะสูงใหญ่ทีเดียวนะครับเห็นไหมครับเคาะให้เสียงกังวานมากๆนะครับ เดี๋ยวผมจะเคาะระฆังเขาให้เคาะเพียงครั้งเดียวนะครับ อย่าไปเผลอเคาะหลายครั้งนะครับเคาะหลายครั้งเดี๋ยวเสียงจะกลายเป็นเสียงรบกวนคนอื่นไปนะครับ ก็เคาะเพียงครั้งเดียวก็พอนะครับ เดี๋ยวเราเนี่ยนะครับ ข้างในก็จะมีการไหว้พระขอพรนะครับเจ้าพ่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือพระหลายๆต่างๆ นานานะครับ ผมขอชีวิตดีๆให้กับตัวเองนะครับ ก็จะมีคนเวียนมาตลอดนะครับ ก็มีเจ้าแม่กวนอิมด้วยนะครับนะครับ ซุ้มเขาจัดได้สวยงามมากนะครับ นี่เราไปดูเขาแขวนโคมกันนะครับ วัดตรงนี้ก็จัดให้มีแขวนโคมนะครับ ก็แล้วแต่ศรัทธานะครับ ตรงนี้ก็เราก็ไปบูชาโคมมาก่อนนะครับ แล้วก็เอามาแขวนเขียนชื่อวันเดือนปีเกิดแขวนนะครับ ตามความเชื่อนะครับ จะได้พบกับสิ่งดีๆนะครับ นะครับผ้า เขาเรียกว่าอะไรนะผ้าห่มพระธาตุนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นพระอุปคุตนะครับ ก็อยู่ตรงหน้าพระธาตุตรงนี้เลยนะครับ พระธาตุนี้เก่าแก่มากเลยนะครับ น่าจะบูรณะมาเหมือนกันนะครับ บริเวณด้านนอกนะครับ ตอนนี้เริ่มเย็นแล้ว มีการเปิดไฟเห็นไหมครับ ไฟแสงสวยงามนะครับ แต่เสียดายนะผมไม่ได้อยู่ถึงมืดนะครับ วันนี้เพราะว่าผมกลัวฝนจะตกนะครับ แล้วก็มาไหว้พระพรหมนะครับ ตอนนี้ก็จะมีพระพรหมด้วยนะครับ ก็ไหว้เผื่อทุกๆท่านเลยนะครับ ขอให้ทุกท่านโชคดีพบกับสิ่งดีๆนะครับผม ขอบคุณนะครับที่เข้ามาชมนะครับ ขอบคุณครับ